กลับสู่วันวาน วันดีในวัย 40 ปีมีชีวิตที่มั่นคงและดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น เธอมีหน้าที่การงานที่ดีมีบ้านที่อบอุ่นแต่ในยามที่ความเงียบเหงาเข้ามาเยือน จิตใจเธอมักจะหวนคิดถึงอดีตที่ผ่านมาเสมอ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ยังเป็นเด็กสาวในชุดนักเรียน วันดีรู้ดีว่าเธอไม่ได้อยากกลับไปแก้ไขอะไร แต่เพียงแค่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ก็ทำให้เธอรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจนิยามได้ คืนหนึ่งขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลตา วันดีเผลอหลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่คิดถึงอดีตอย่างแรงกล้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันอันยาวนานที่พาเธอย้อนเวลากลับไป เธอตื่นขึ้นมาบนโต๊ะเรียนที่คุ้นเคยในห้องเรียนเก่าสมัยมัธยมปลาย เสียงเพื่อนๆที่กำลังหัวเราะและหยอกล้อกันดังก้องไปทั่วห้อง วันดีมองไปรอบๆทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หัวใจของเธอเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอเดินออกจากห้องเรียนและสูดอากาศบริสุทธิ์ของโรงเรียนที่คุ้นเคย กลิ่นต้นไม้กลิ่นดินและเสียงนกที่ร้องขับขานทำให้เธอแน่ใจว่าเธอได้ย้อนเวลากลับมาสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิต ในที่สุดเธอก็ได้พบกับเขาชายหนุ่มที่เป็นประธานนักเรียนซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของเด็กนักเรียนทุกคน วันดีจำได้ว่าในอดีตเธอเป็นเพียงแค่เด็กสาวขี้อายที่ไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเขา แต่ในความฝันครั้งนี้เธอตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปอีก เธอเดินเข้าไปหาเขาและส่งยิ้มที่มาจากใจจริง ประธานนักเรียนหนุ่มแปลกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเธอ เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่เจือด้วยความเขินอายเล็กน้อย วันดีใช้เวลาในความฝันครั้งนี้อย่างเต็มที่ เธอเริ่มเป็นคนกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆ และแบ่งปันความรู้สึกอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เธอมีความสุขกับการเรียนร้องเพลงเป็นอย่างมาก เสียงเพลงที่เปล่งออกมาจากหัวใจทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในที่สุดประธานนักเรียนหนุ่มคนนั้นก็เริ่มมองเห็นเธอในฐานะคนพิเศษคนหนึ่ง ช่วงเวลาที่อยู่ในความฝันเป็นช่วงเวลาที่เธอได้ปลดปล่อยและเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในความฝัน หมดเวลาแล้วนะวันดี ทุกอย่างต้องกลับคืนสู่ความเป็นจริง ทุกอย่างเริ่มเลือนลางหายไปอย่างรวดเร็วราวกับฟองสบู่ที่แตกสลาย วันดีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเองอีกครั้ง แสงจันทร์ยังคงส่องเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนเดิม แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและเปี่ยมสุข เธอรู้ว่าความฝันนี้เป็นของขวัญที่ล้ำค่า เป็นความทรงจำที่เธอจะเก็บไว้ในใจไปตลอดกาล โดยไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้เพราะมันเป็นความสุขเล็กความสุขเล็กน้อยๆที่เติมเต็มชีวิตของเธอในปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์
ตามไว้เลย เพราะเรื่องสนุกๆยังมีอีกเพียบ ทุกคลิปคือกำลังใจ กดติดตามเพื่อมารับพลังบวกไปพร้อมกัน